ขอบคุณคุณผู้ชมที่โดเนทมาให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ ผมจะทำคลิปนี้ไว้เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับ แนะนำคนที่ไม่รู้นะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่ามันทำแบบนี้ได้ วิธีที่ผมจะแนะนำสามารถเอาไปทำกับหลายเกมได้นะครับ เกมที่สร้างด้วย Engine Ren'Py ผู้ชมสังเกตที่หลอดสีเขียว หลอดข้าว หลอดน้ำคือยังไม่เต็มนะครับ ให้กด stop แล้วก็ save จำไว้นะว่าเซฟไปตรงไหน ผมเซฟไว้ที่อันที่หนึ่งช่องที่หก หลังจากนั้นก็ออกเกมแล้วให้ผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เว็บไซต์นี้สามารถทำได้หลายเกมเลย คุณผู้ชมอาจจะรู้แล้วบางคนก็ไม่รู้ คือมันมีมานานแล้วครับ แต่ผมทำกับเว็บอื่นเมื่อก่อน ให้ผู้ชมเข้าไปที่เนี่ย มุมมุม มุมซ้ายบนไฟล์แล้วก็เลือกอันแรกเลย ผู้ชมก็กด อะไรก็ได้ที่มันเปิดเข้าไปในไฟล์ได้ จากนั้นพอถึงตรงนี้ให้ผู้ชมเข้าไปที่ Android นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ แล้วก็ Data จากนั้นก็หาไฟล์เกม สมมุติคุณผู้ชมเล่นเกมไหน ไฟล์อยู่ที่เท่าไหร่ ไฟล์เซฟอยู่ที่ไหนก็เลือก ไฟล์นั้น แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์แล้วก็เซฟ แล้วก็ดูว่าคุณผู้ชม เซฟอันไหนไว้ ที่ผมบอกไว้ต้นคลิปคือผมเซฟไว้ที่ อันที่หนึ่งช่องที่หกก็คืออันนี้ แล้วกดเข้าไป ไฟล์เซฟแล้วมันจะขึ้นข้างล่างแถบข้างล่าง อันนี้ที่ผมเลือกไปคือ หนึ่งขีดหก นั้นให้ให้เราจิ้มไปตรงนี้เลย หนึ่งขีดหก แล้วให้เราหา ค่า ค่าน้ำค่าเลือดค่าอาหารของตัวละคร อันนี้คุณผู้ชมสังเกตนะถ้าเป็นตัวละครของเราพยายามอย่ากินอะไรให้มันเต็มเต็มพอถึงตรงนี้มันจะได้สังเกตง่ายว่าเรา โค้ดเรามันอยู่ตรงไหน อันนี้คือผมเจอแล้ว เอช พี ห้าสิบหก คือเกือบเกือบเลยครึ่งมานิดนึง ให้เปลี่ยนค่าเลย ผมเปลี่ยนเป็นแบบ เก้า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  รัวๆ แล้วก็อาหารฟู้ด เก้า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  แล้วก็น้ำเหมือนกันก็เปลี่ยนไปสุดๆเลย เก้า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  หลังจากนั้นให้เรากดที่เดิมมุมซ้ายบนคำว่าไฟล์ หลังจากนั้นให้กดบรรทัดที่สามนับจากนับจากล่างนะ ให้ให้เรากดเนี่ยตรงเนี้ย พอกดไปแล้วในเว็บเราก็จะดาวน์โหลดไฟล์ให้เราคือเนี่ย ไฟล์ที่หนึ่ง ให้เราไปที่ แอปจัดการไฟล์ เสร็จแล้วก็ให้กด แตะไฟล์ไปเลย อ่ะเสร็จแล้วให้เราก็จิ้มไปดูเนี่ยไฟล์ใหม่ของเรา หนึ่งทับหก หลังจากนั้นก็ให้เรากดคัดลอก ให้เราไปที่ โฟลเดอร์เกมที่เรา เก็บไฟล์เซฟไว้ เข้าไปที่ไฟล์เดิมที่ผมบอกเนี่ยตรงนี้ แล้วก็กดวาง ติ๊กแล้วก็กดทับเลย แล้วเราก็ไปดูกันว่า ตัวละครเราเป็นอมตะหรือเปล่า ผมลืมไปว่าอย่าเอาเลขให้มันเลยเลย เอาตัวเลขให้น้อยๆหน่อย คือผมทำแบบเลยเก้าเก้าเก้าเว้ยตัวละครตายเลย ไม่มีเลือด <laughs> เฮ้ยฮาว่ะ <laughs> ดูเลย เอช พี ลบ เลือดติดลบ <laughs> เอางั้นเอาแค่เลือดหนึ่งล้านแล้วกัน เลือดหนึ่งล้าน อาหารหนึ่งล้าน ก็จากนั้นเราก็มาดูกันว่าตัวละครเราเป็นอมตะหรือเปล่า เข้าไปที่เซฟเลย เซฟที่เดิม นี่ตัวละครเราเลือดเต็มแล้ว เลือดหนึ่งล้าน ไม่มีวันตาย วิธีนี้สามารถทำได้กับหลายๆเกมนะครับ อย่างเช่นคุณผู้ชมอยากไปดัดแปลงเสกเงินเกมอื่นก็ แล้วแต่ความสะดวก วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ